นี่คือ skill ที่ดีสุดใน Hunt Zombie นั่นก็คือแวมไพร์นั่นเองแวมไพร์นะครับเป็นระดับตำนานนะครับโอกาสได้คือ 0.5% นะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ได้ยากที่สุดแล้วนะครับผมบอกเลยว่ายากมากๆนะหากว่าเรากดใช้ skill แล้วก็โจมตีศัตรูนะครับทุกคนจะทำการดูดเลือดศัตรูให้เรานั่นเองนะครับทุกคนมาครับทุกคนครับ stack ผมเนี่ยจะเต็มแล้วนะผมน่าจะพร้อมที่จะกดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันซอมบี้เต็มเลยนะอ่ะโอเคกดใช้แล้วนะฮะตอนนี้ตัวผมเนี่ยแปลงร่างแล้วทุกคนดูฮะคือผมโดนซอมบี้ลุมหลายตัวมากนะทุกคนเลือดผมไม่ลดเลยเว้ยดู ผมตีแบบชิวๆดูเลือดนะฮะ เลือดผมแบบเด้งแบบดูดิดูดิ โอ้โหโคตรชิวก็ความโกงของไอ้เจ้าแวมไพร์นะทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหากเรากดใช้ skill เขานะครับเขาจะ cooldown ประมาณ1นาทีนะทุกคนระหว่างนี้นะทุกคนเราก็เก็บ stack รอไปเรื่อยๆนะพอตัว skill แวมไพร์หมดปั๊บเราก็กดใช้อีกรอบหนึ่งเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมกดใช้อีกแล้วระหว่างนี้นะฮะผมก็เก็บ stack รอไปนะพอแวมไพร์หมดปั๊บผมก็กดอีกรอบหนึ่งนะทุกคนเนี่ยมันแบบใช้ได้เรื่อยๆเลยเว้ยทุกคนเห็นไหมระหว่างนี้เราก็แบบยืนตีชิวๆเห็นไหมทุกคนผมยืนตีชิวๆอย่างนี้เลยนะเออเนี่ยผมไม่ได้ใช้ skill เลยนะเนี่ยผมตีอย่างเงี้ยเลยนะทุกคนดูดิเห็นไหมเก็บ stack รอนะพอแวมไพร์จะหมดปั๊บก็กดใช้อันเนี้ยเห็นไหมแวมไพร์ผมหมดพอดีเลยอ่ะผมกดใช้ต่ออ่ะโอเคทุกคนครับบอสจะออกมาแล้วนะทุกคนนี่บอสมาละผมบอกเลยว่าบอส Nightmare เนี่ยโหดมากมันตีเราไม่กี่ทีเราตายนะเห็นไหมทุกคนอ่ะอันนี้ผมชิวๆเลยฮะยืนตีแบบชิวๆเห็นไหมทุกคน คือตีผมไม่เข้าเลยนะทุกคนโอเค ชิลมากดูฮะดูดิบอสจะตายแล้วฮะทุกคนอ่ะบอสใกล้ตายแล้วเราใช้ ultimate หน่อยแล้วกันมาพี่ชายใจเกเร โอ้โหดูฮะ โอ้โหชิลมากนะครับ บึ้มฮะเรียบร้อยเลือดเพิ่มด้วยโอ้โหชิลอะไรขนาดนี้